คนละเล็กคนละน้อย
สวัสดีค่ะมาน้ำปั่นชูอีกแล้วนะคะทาง YouTube ช่องกุลณัฐยาธานีนะคะ
คนละร้อยสองร้อยเราก็เสียสละกัน นะทางวัดผังม่วงจัดงานทุกครั้งดังทุกคราวนะครับนะ
วันนี้เราอยู่ที่กันเล ย
จัดให้ดีจัดให้ดังกันนะปีนี้ขออภัยเนาะ
อยู่ที่วัดพังม่วงนะคะ สืบสานประเพณีงานลอยกระทง
ทางด้านฝนฟ้าไม่อำนวยอาจจะชุ่มจะฉ่ำอาจจะเปียกจะแฉะแล้วก็โดยเฉพาะ
วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรี
ลานจอดรถอาจจะไกลไปหน่อยปกติก็
นี่นะคะโคมไฟก็สวยงามมากเลยไฟก็แบบ
ในทุ่งนาเนาะหน้าวัด
สวยงามอะค่ะงาน
จอดได้เป็นพันๆคันหมื่นๆคันแต่ปีนี้ขออภัยเนาะขออภัยก็เลยไกลไปหน่อยบางคนแล้วโอ้โหจอดรถ
ลอยกระทงนะคะของวัดพังม่วง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย งานจะมีทั้งหมด 4 วัน 4 คืนนะคะ งานจะเริ่มวันที่ 30 ตุลาคม ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 นะคะ คือวันที่ 30 ตุลาคมนะคะ ก็จะมีชมวงดนตรีนะคะ มิตรสัมพันธ์ และชมภาพยนตร์ จากวิวัฒน์ภาพยนตร์ คืนวันที่ 31 ตุลาคมคือวันนี้นะคะ ชมวงดนตรีชาญชัยคอมโบหนังตะลุงคณิตศิลป์และชมภาพยนตร์วิวัฒน์ภาพยนตร์นะคะ โคมไฟสวยมากเลยนะคะ ถ่ายรูปสวยมาก
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
กันเนอะ
คืนวันที่ 1 พฤศจิกายนชมแม่ขวัญจิตศรีประจันชมหนังตะลุงคณิตศิลป์และชมภาพยนตร์จ้า
ใน สวนนะครับนะ ในสวน อันงดงามนะครับนะ พี่น้องสาธุชนบอกโอ้โหไปมาหลายวัดนะปีหนึ่งเนาะเห็นแล้วยิ้มเลยเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านสนใจไว้มีอำนาจนะ
คืนวันที่ 2 พฤศจิกายนคืนสุดท้ายชมลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งและชมภาพยนตร์จ้า
ได้เลย นะแล้วก็ด้านอุโบสถนะครับจะไปทำบุญด้านโน้นนะใครจะไปถวายสังฆทานอัฐิบาปกรรมนะใกล้จะสิ้นปีแล้ว
คืนนี้ตรงกับวันลอยกระทงพอดีนะคะ น้ำปั่นมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ คือน้ำปั่นทำกระทงมาแล้วนะคะ ก็คือเตรียมมาแล้วแหละ แต่ว่าลืมอยู่ในรถนะคะ เลยมาอุดหนุนทางวัดแทนนี่นะคะ มาอุดหนุนก็ได้นะคะ แค่ 40 บาทเอง ใช่ อุดหนุนให้วัดด้วยนะคะ 40 บาทเอง สวยมากเลย สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราลองไปลอยกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นกระทงสไลเดอร์นะคะ นี่ เป็นแบบกระทงแบบให้สไลเดอร์ลงไปนะคะ ก็จะถึงแม่น้ำพอดี ใช่ แรงมาก นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาลอยกระทงสไลเดอร์กัน เราก็ต้องแบบ วางกระทงตรงนี้แล้วมันก็จะลอยลงไปถึงแม่น้ำพอดีนะคะ
โฆษกกำลังนำอย่างผมวันนี้รับรองเลยว่าไม่ได้ทำบุญแน่เรามีโอกาสเรา ลอยติดถึงธกส
โอ้
มาแล้ว
โห
ตลาดกลาง นะครับถึงธกส
มันไปติดกันอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะลอยกระทงเรียบร้อยแล้ว
จะมาคุณนะ น่าชื่นใจ
ลอยกระทงสไลเดอร์นะคะ
ออกมาทำกุญแจรถฮอนด้าตกวัด
ลอยไปแล้วค่ะ
ได้รับไปแล้วนะ
อยู่ตรงปลา
ความเป็นพยานเด้อ
ติดอยู่ตรงนั้นเลย
ได้มีโอกาสหลานเลยครับคือหลานชายคนหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูไฟที่สวยงามและถ่ายรูปสวยๆค่ะ
อยู่ที่ ครับนะ แล้วก็พูดถึงวัดพระสิงห์ครับวันพรุ่งนี้เริ่มงานแล้วนะ3
คนเยอะมาก
วัน 3 คืนนะครับวัดพระสิงห์วันพรุ่งนี้ที่วันมะรืนนี้ครับ
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight.
ครึ่งเสี้ยวแล้ว
ลอยกระทงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูในงานกันเลย
นะ ตอนนี้ยังไงรีบทำบุญกันก่อนเด้อโอ้ยจะมาคุณนะที่มาก็เพิ่งมานะยังไงจะวินทองก่อนนะพี่
ตัวนี้เป็นจุดขายกระทงของวัดนะคะก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ขนาดอายุมากแล้วก็ยังสวยเลยนะอันนี้ไม่ได้จีบนะพูดเรื่องจริงให้ฟังกันโอ้ยจะมาคุณนะน่าชื่นใจ นี่
ไม้ แต่หรือจะทำบุญเป็นเจ้าภาพร่วมผ้าป่า ทำบุญพร้อมนะกับวันเกิดของท่าน ตักบาตรพระประจำวัน ตักบาตรพระประจำวัน หรือจะเป็น
ตัวนี้ก็จะเป็นช้างชายคอมโบนะคะ
จะมากน้อยประการใด
โอเคค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe น้ำปั่นชูด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
สาธุทำบุญมากทำบุญน้อยไม่เป็นไรขอให้ตั้งใจทำก็แล้วกันเนาะ
งานมีถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะ
ได้ยังไงก็อย่าให้ต่ำกว่า 20ก็แล้วกันนะ อาสาธุ